สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพชรและ
พี่ Praew ค่ะ
ในช่อง WP diary ค่ะ วันนี้นะคะ เปลี่ยนฉากใหม่ต้อนรับศักราชใหม่เลยนะคะ
อืม
แต่เรื่องที่เราจะพูดเป็นเรื่องที่เก่านิดนึงคือ เมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วได้อ่านใน Facebook เขาจะมีโพสต์ที่ Billie Eilish ที่เขาบอกว่าหนังโป๊ทำให้เขาเข้าใจหลาย ๆ เรื่องผิดมากเกี่ยวกับชีวิตกิจกรรมกีฬาสี
กิจกรรมทางเพศ อืม
อย่าวันนี้พี่ก็เลยจะมาพูดถึงว่าหนังโป๊สอนให้ผิดๆกับวิธีการจัดงานกีฬาสีในความคิดของเราบ้าง วันนี้เราจะมาแชร์กันนะคะอ่ะพี่ Praew ขอฟังหน่อยค่ะว่าหนังโป๊เนี่ยทำให้เราเข้าใจผิดอะไรกันบ้างคะ
บ้าใครเขาจะดูหนังโป๊กัน
เขา เฮ้ยเฮ้ยเนียน
เออ ก็คือว่า
ก็คือว่าสื่ออื่นก็ได้เช่นพวก เป็นการ์ตูนเป็นเฮนไตเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำให้เข้าใจผิดเรื่องว่า ของพี่นะ
อ๋อเหรอของพี่เลยเหรอคะ
เออเป็นความเข้าใจผิดของพี่ไง
อ๋อคิดนี่คือคิดไว้อ่ะ
อ่า ถูก
คิดอะไรไว้ผิดไว้บ้าง
ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมกีฬาสีแล้วอะ อวัยวะบางส่วนของเราอะ จะหย่อนยานแล้วก็บิดเบี้ยว ไม่กลับมาเหมือนเดิมอะ
ไม่กับ
ประมาณนั้น
มีอะไรอีก
แล้วก็ดูมีความรุนแรงอะ
ดูมีความรุนแรง
ต้องมีแบบ อย่างเงี้ย
ฮีฮาฮีโฮอ่ะ
อืมใช่ค่อนข้างจะใช้ความรุนแรงค่ะ
อ๋อใช่เอ้ยเขิน เอ้ยน่ารักอะไรอีกมีอะไรอีกไหม
อืม มีการกรีดร้อง
มีการส่งเสียงเชียร์แบบผิดปกติ
ที่ ที่น่าจะเจ็บคอ
น่าเจ็บคอ
หรือว่าบ้านข้างๆหรือห้องข้างๆอ่ะต้องได้ยินแน่เลย
มีการแบบ โห่ร้องกันเสียงดัง
ใช
กระชูฮูฮ่าฮ่า
่ ใช่แล้วก็ระยะยิงของ กิพอหลังจากว่าเสร็จสิ้นงานกีฬาสีแล้วอ่ะ ไกลอ่ะระยะยิงไกล ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
ระยะยิงคืออะไรวะ
มีของเหลวที่แบบ
พุ่งพลิด
พิ้วออกมาอย่างเงี้ย
หิ้วออกมาอย่างนี้เหรอไม่น่าดู
ทำไม เธอ
ก็เลยทำให้เธอรู้สึกยังไงบ้างพอเธอรู้สึก
กลัว
กลัว
ไม่ชอบไม่อยากมี ไม่อยากเปลี่ยนไปไม่ใช่ตัวฉันอย่างเงี้ย
อ๋อ อยากให้มันเหมือนเดิมเซมแต่ถ้าแบบเกิดงานกีฬาสีปุ๊บจะไม่เหมือนเดิม
ใช่ ใช่
ว้าว
ร่างกายน่าจะแบบเปลี่ยนไปทั้งหมด คอฉันน่าจะเจ็บอะไรเงี้ย
อ๋อ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
แล้วเธอล่ะ
ของเราเหรอเอาจริงนะการจัดงานกีฬาสีตอนแรกครั้งแรกที่จัดนะ กดดันมากแล้วดูพวกนี้เยอะมากซึ่งแบบกลัว
อืม เออ
มากมันมีสิ่งที่สอนผิดๆให้กับเราเยอะมาก
เออ
ทั้งตัวเราและเพื่อนเราเราดูกับเพื่อนเราด้วยในช่วงแรกที่เราดูหนังพวกเนี้ย
เราวิจารณ์กันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็แบบเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วถ้าเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงมันจะยังไงเพราะสมัยนั้นมันหาหนังโป๊ที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงยากมาก
มันก็คือเราพอเราใช้คำว่าเลสเบี้ยนปุ๊บอะ
มันจะมีอะไรที่แบบ โอ้ my god น่ากลัวเกินไป
ใช่มันจะเป็นหย่อนยานบิดผิว ไม่เหมือนเดิม
เฮ้ยเธอนี่เป็นฝั่งเราแล้ว
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเค
เธอ ก้าวไก่
ยังติดอยู่ในสมองอยู่เลยอะ
ของเราก็คือ หนึ่งเลยวิธีการจะใช้คำว่าอะไรวิธีการแทงสนุก กิจกรรมแทงสนุกคือบิดเบี้ยวผิดผิวไปหมดเราจะรู้สึกว่าต้องรุนแรงรวดเร็วแล้วก็เป็นระยะเวลานาน
อืม ถึงจะดี
เข้าใจปะถึงจะดีใช่แล้วก็มีความคาดหวังว่าคู่ที่แทงสนุกกับเราอ่ะจะต้องโห่ร้องปรบมือแบ
อ่า อ่า
บดีอ่ะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเราไม่รู้ตอนนั้นมันไม่รู้การจัดงานกิจกรรมอ่ะไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเรารู้แค่ว่าโอเคต้องเร็ว ต้องลึก ต้องแรง แล้วก็ต้องมีเสียงมัน
เห็นไหมล่ะมันมาซึ่งความบิดพลิ้ว
<laughs> พี่แพรดูชอบความบิดพลิ้วนะ
อืม
แล้วก็สร้าง ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการไปถึงปลายทางหรือว่าวิธีการรับเหรียญของแต่ละคน
ใช้คำดี
อย่าเหมือนเรา คิดว่าตอนที่เราดูนะตอนที่เรายังไม่เคยจัดงานกิจกรรมเราแบบเหมือนดู case study ทั้งหลายแหล่ของการจัดกิจกรรมของคนอื่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่จะไปถึงตรงนั้นมันต้องมีความรู้สึกแบบในนั้นอะโอ้ว้าวปุ้งป่า
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยพลุกพล่านจนทนไม่ไหวอีกฝ่ายนึงจะต้องมีอาการอ้าวว้าวอย่างเงี้ยเหมือนจุดพลุอะปังขึ้นมาอย่างเงี้ย
ที่บอกเราว่าแบบ
มีต้องมีการมีเขาเรียกอะไรนะเหมือนจุดแชมเปญฉลองพ่อแล้วก็ยิงน้ำมาฟ้าอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่
เราอะเข้าใจแบบนั้นเว้ยเรากับเพื่อนเราก็แบบว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะตอนแรกดูกันเองกับเพื่อนสองคน
เออ
เป็นทอมเหมือนกัน
อืม
ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไปคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นเว้ยผ่านไปทุกคนไปแยกย้ายไปจัดงานกิจกรรมกลับมานั่งคุยกัน
ต้องเป็นแบบเนี้ย ไม่เหมือนเลย
ไม่ได้แล้วอะเราจะมานั่งดูสองคนไม่ได้ละ
ต้องมีเพิ่มอีก
เรา ต้องไปหาพี่ที่เขาชำนาญการก็คือเราอะไปติดต่อพี่รุ่นพี่ต้องบอกว่าสมัยนั้นเราโชคดีมากเรามีรุ่นพี่ที่เขาน่ารักกับเรามากคือรุ่นพี่ที่เขาเป็นทอมเหมือนกันแล้วเขา
เออ
ค่อนข้างมีประสบการณ์ในการจัดงานกีฬาสีหลากหลายดีกว่ามันก็จะมีการคุยกันใช่ไหมในกลุ่มแล้วก็บอกว่าเราก็เลยตัดสินใจนอบน้อมพี่คะ
อืม เข้าไปถาม
มีเรื่องอยากปรึกษาเราใช้คำนี้มีเรื่องอยากปรึกษาแล้วก็เราก็อัญเชิญเขาพูดคุยกันมานั่งดูด้วยกันแล้วเขาก็อธิบายว่าเฮ้ยถ้าจะจัดงานกีฬาสีจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือไม่ได้เอาตามในเนี้ยไม่ได้เลยเขาก็จะสอนอืย่างที่บอกนะคะเตรียมตัวยังไงให้สะอาดหรือว่าครั้งแรกควรเตรียมตัวยังไงอันนี้พี่เว็บก็ได้รับการสั่งสอนมาจากพี่เขาด้วยแล้วก็
อืม อ ม อืม
ประสบการณ์เองด้วยทำให้เราเข้าใจว่าโอเค บางทีมันไม่ต้องรุนแรงเบอร์นั้น
อืม
กลองไม่ต้องเร็วเบอร์นั้น
อืม
ไอการทำแบบนั้นไม่ได้เหมาะสำหรับคู่กรณีที่เรามาจัดงานกีฬาสีด้วยทุกคนมันคนละแบบแต่ละคนมีความต้องการต่างกันบางคนต้องการเร็วช้าแรงหรือไม่แรงมันแล้วแต่คน
ใช่
เราไม่สามารถยึดได้ว่าอ๋อมันจะต้องเป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่าเราดูหนังโป๊ไประยะหนึ่งอ่ะเราจะรู้ว่า งานกีฬาสีมันซ้ำกันทั้งหมดเลย มันจะเริ่มที่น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 ี่แล้วก็มีความรุนแรงเหมือนกันมีลักษณะของการเริ่มต้น ต้นกลางปลายจบเหมือนกันตลอดมันต้องเริ่มจากตรงไหนมันไปตรงไหนจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นมันสามารถ reverse กระบวนการก็ได้หรือว่ามันจะเริ่มจากท้ายขึ้นมาบนบนขึ้นมาล่างหรือว่ามันจะไปล่างแล้วก็ค่อยกระจายไปสู่
อืม
รอบทิศทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็ <laughs> รอบทิศทาง what the heck
อืมน่าสนใจนะ
แต่เอาเป็นว่ามันไม่เหมือนกับใน สิ่งที่เราเสพ ฉะนั้น ไม่แนะนำให้ยึดหลักของหนังกีฬาสีของคนอื่น
อืม
มาเป็นกฎทองที่แบบต้อง เร็วลึกแรงอะไรเงี้ยไม่ต้องอันสำหรับพี่นะพี่มองว่าเป็นอย่างนั้นมันก็มีแบบคนสนิทเขาจะบอกว่า เขาไม่เข้าใจคำว่าการถึงเส้นชัยของการจัดงานกีฬาสีเพราะว่าเขาเสพมาจืนเขาคิดว่าการที่จะไปถึงตรงนั้นมันต้องรู้สึกแบบนั้นแหละมันต้องยิงพลุปะจุดแชมเปญแบบ
อ ม
น้ำพุ่งออกมาสาดกระจายหรืออะไรเงี้ยมันต้องเป็นแบบนั้นมันทำให้เขาอะไม่รู้ว่าการไปถึงเส้นชัยจริงๆเป็นยังไง
อืมผลสำรวจส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้บอกว่าคนส่วนใหญ่ก็
ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
นะ
ใช่
<laughs> ถามตอบทำไมเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าก็ไม่รู้ว่าเส้นชัยอ่ะมันอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะว่าตาม pattern ที่ดูมาทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นแบบเดียวกันใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
น้ำป่าไหลหลากเออ
อืม
แล้วก็เขาก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแต่แต่ละคนมันมีเส้นชัยที่แตกต่างกัน
เออ ใช่
Yeah
อยู่ก็แข็งทื่อไปไหน
yeah
อย่า ก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยทำการบ้านมาเลยนะไปหาข้อมูลมาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับการที่เราดู กิจกรรมกีฬาสีที่เป็นแบบสื่อออนไลน์
Body shaming จะมาเกี่ยวข้องด้วยไหมคือหมายถึงว่าเราจะเข้าใจว่าผู้หญิงรูปร่างแบบนี้ ถึงจะดึงดูดด้วยหรือเปล่าถ้าพูดถึงอ่ะ
สำหรับเรานะ ไม่มีผลนะ
อืม
แต่แค่ ส่วนใหญ่ จะบอกว่าไงดีถ้าเป็นฝ่ายทอมที่เราไม่ได้มีอวัยวะที่เหมือนในงานกีฬาสีของสื่อออนไลน์อ่ะ
อืม
เราจะค่อนข้างสับสนนิดนึง ว่าเฮ้ยเราจำเป็นที่จะต้องมีไซส์ที่มันใหญ่แบบโอ้
อื
ใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นไหมหรือว่าแล้วถ้ามันแบบเล็กเราแทบไม่เจอไม้กลองที่เล็กเลยถ้าเราดูในงานกีฬาสีออนไลน์อ่ะ
ม เขาต้องการ role model
มันกลายเป็นว่าเรารู้สึกบางอย่างผิดบางทีโหเพื่อนเราหลายคนเริ่มต้นที่ไม่ใช่แค่1เริ่มต้นที่2ถึง 3มันทำให้คู่ของเขาบางทีมัน
อ่า
ถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่ทั้งคู่แล้วมันไม่สอดรับแล้วมันก็จะสร้างความรู้สึกที่บาดเจ็บหรือว่าความรู้สึกที่แย่ในการมีกิจกรรมกีฬาสีเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องฝากไว้เลย
เออแล้วว่าผู้หญิงอ่ะน่าจะเยอะนะที่รู้สึกแบบ
ฝากไว้
ไม่ happy ในวันในครั้ง่แรกไม่ใช่ในวันแรกในครั้งแรก
ใช ในวันแรก
ในครั้งแรกอ่ะ ที่รู้สึกว่าเจ็บหรืออะไรเงี้ย
อย่าพี่ยังบอกว่า ถ้าครั้งแรกของทั้งคู่สมมติอย่างที่บอกนะเคยบอกว่าครั้งแรกกับครั้งแรกค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
อืม
แล้วก็อย่าไปยึดติดว่าโอ้เราจะต้องรู้สึกแบบในสื่อออนไลน์ที่เราดูว่ามันจะต้องโอ้มีการเสียงเชียร์ขนาดนั้นมันถึงจะรู้สึกดีหรือว่ามันจะต้องเร็วแบบนั้น แล้วมันสร้างอะไรผิดๆจริงๆนะหลายๆคนเพื่อนพี่หลายๆคน
อืม
ติดกับการที่ทำแบบในสื่อออนไลน์อ่ะก็คือเน้นเร็วและแรงจนคู่ของเขาอ่ะก็มาปรึกษากับพี่ว่าจะพูดยังไงให้แฟนเข้าใจดีว่าเฮ้ยแบบเนี้ยเราไม่ได้มีความสุข
อืม
ต้องยอมรับด้วยนะว่าบางทีเราห่วยพี่ยังเคยโดนบอกเลยนะคะว่าพี่จัดงานกีฬาสีได้แย่มากนี้
ทำที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
<laughs> คือมันค่อนข้างเฟลแต่ถามว่าถ้าเราไม่เปิดใจเราก็จะไม่มีวันดีขึ้นเลยนะ
จริงอันนี้จริง
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังหาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ case study ในการจัดงานกีฬาสีไหมคะ โดยการที่น้องเขาดูแบบสื่อออนไลน์แบบ
เราว่าถ้าดูเป็นสื่อออนไลน์อะดูเป็นแบบ
สิ่งเร้าอ่ะสิ่งเร้าอ่ะ
หนัง หนังเหรอดูเป็นหนังน่าจะดีกว่าไหม
ดูหนัง แต่มันไม่แต่เดี๋ยวนี้ก็หนังยิงเยอะเยอะอยู่นะ
เออ ดูเป็นหนังแล้วก็อย่างที่บอกเนาะดู Sex Education
ใช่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 
อันนั้นอ่ะเขาจะพอสอนเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องการที่จะแบบมีอะไรกันอย่างนั้นแล้วก็
ใช่ กัน
การสื่อสารสำคัญ
จริงจริง
ถ้าเราต้องพูดถึงเป็นฝ่ายหญิงเนาะเรามองว่าอย่าอายที่จะพูดถ้ารู้สึกไม่ดีก็บอกเขาว่ารู้สึกไม่ดีถ้ารู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้ก็บอกเขาว่า
วันนี้ไม่ได้
ไม่โอเคนะวันนี้เราเชื่อว่า ถ้าเรามีเหตุผลมากพออ่ะ ก็เขาก็ควรที่จะต้องหยุดให้เรานะ หรือว่าเขาต้องฟังเราปรับเปลี่ยนให้เราไม่ใช่มัวแต่แรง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 เดียวเข้าใจไหม
จริง
เออก็ถ้าเราแรงแล้วเราต้องมา pretend เสแสร้งอ่ะมัน นี่เราไม่ได้เล่นหนังโป๊เข้าใจปะ
เข้าใจเนี่ยจริงพี่ต้องบอกเพื่อนหลายๆคนเหมือนกันนะที่เป็นแบบฝ่ายหญิงที่เขารู้สึกแย่ในการมีกิจกรรมกีฬาสีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยต้องกล้าบอกนะ
ใช
บางทีไม่รู้นะไอ้ฝ่ายที่มันจัดงานอ่ะมันไม่รู้หรอกว่าอันนี้ดีไม่ดีมันรู้แค่ว่าเห็นมาอันเนี้ยน่าจะดี
่ แล้วพอเราไม่ได้พูดอะไรเราไม่ได้ตำหนิหรือว่ามีเสียงอะไรที่มันแย่ๆเงี้ยเขาก็จะคิดว่าเขาทำได้ดี จริงไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เขาคิดอย่างนั้นกันจริงๆแล้วเขาจะทำกับเธออีกเว้ยซึ่งเธอไม่รู้สึกดีเข้าใจป่ะ
เพราะว่าเธอไม่ได้พูดอะไร จริงอันเนี้ย จริงจะบอกว่าพี่ก็เป็นไม่ได้ <laughs> อันนี้จริง
แล้วเขาจะบอกเขาเก่งเว้ย
อย่างที่บอกนะฝ่ายรับก็ต้องกล้าบอกว่าอันนี้ชอบไม่ชอบดีไม่ดีอยากได้แบบไหนฝ่ายรุกก็จะต้องฟังเขาเยอะๆว่าอันนี้ที่เราคิดมาหรือว่าเราเตรียมมาเนี่ยดีหรือไม่ดีเราต้องเปิดใจกว้างๆถ้าเราปรับเปลี่ยนแก้ไขได้โอ้โหชีวิตการจัดงานกีฬาสีมีความสุขมากจริง
อืม ใช
มีความสุข่มากจริงคืออะไรเชิญชวนให้มีเหรอไม่นะไม่ได้เชิญชวนแต่แค่บอกว่ามันจะแค่ get better คือดีขึ้น
อันนี้เราว่าต้องแบบปิดไปเลยอ่ะไม่ใช่แค่ติดเหลืองอ่ะคลิปนี้ไม่น่าจะผ่านนะพี่เวฟ
ได้ล่ะเราเป็นวิทยาทานเสียงช่องถ้าช่องปิวอย่าลืมไปติดตามช่องอื่นด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ว่าถ้าช่องปิวไปติดตามที่ไหนดีคะ เอาเป็นว่าฝากไว้เท่านี้เปิดศักราชใหม่ต้นปีขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนอย่าลืมใส่มาสก์ปิดปากล้างมือรักษาระยะห่างตอนนี้โอไมครอนก็
ใช่
น่ากลัวแพร่ระบาดเยอะนะคะไปในที่ชุมชนใช่ใช่เจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย
ดูแลตัวเองดีๆกันนะจ๊ะ เราคุยหัวข้ออะไรกันวะต้นปีเนี่ย
ฮะ เอาอันนี้เป็นหัวข้อที่เราอะอยากจะแบ่งปันเราอยากจะแชร์เพราะว่าขนาด
หัวข้อดีๆ
นักร้องน้องนักร้องอะน้องเบลลี่เขายังมีปัญหาเลยบิลลี่อิลิชาเฮ้ย
จริง
มันสร้างความเข้าใจผิดเยอะจริงๆนะเพื่อนเราหลายคนบาดเจ็บนะ
อืมจริง
แล้วมันบอกใครไม่ได้อะว่าบาดเจ็บจากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทำแบบในนั้นทำแบบในเว็บส้มดำ ประมาณนั้นก็เลยอยากจะฝากไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วกันว่ามันจะเกิดมันต้องดูยังไงอะไรเงี้ย สำหรับน้องที่ไม่มีปัญหาดีใจด้วยก็
ใช่
ขอให้รักษาความไม่มีปัญหานี้ต่อไปรักษาความสม่ำเสมอ
อืม
รักษาความสม่ำเสมอ
เสมอคืออะไรวะ
รักษาอะไรพี่แพรวคะมีน้องเขาถามว่าอยากจะดู vlog อีกอ่ะ เราจะทำ vlog
จริงเหรอ
เราจะทำ vlog กันไหมคะ <laughs> พี่ถามพี่คะหนูอยากดูพี่ vlog กันอีกอะค่ะ
คิดดูก่อนแล้วกันค่ะ <laughs> การที่พวกเราอ่ะผ่านมาได้เกือบ2 เดือนอ่ะพี่แบบสู้หกจริงๆ
จริงเนี่ยเธอไปดูในข้อความในเฟซใน YouTube ด้วย
พี่ขอคิดดูก่อนนะเด็กน้อยอยากดูกันจริงๆเหรอ เอางี้ ในช่วงแรกอะถ้ามีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นหรือเป็นเหตุการณ์อะไรที่สำคัญสำคัญหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรประหลาดๆพวกพี่จะมากึ่งเล่ากึ่งวอล์กไปก่อนแล้วกัน
เย่
ขอโทษด้วยนะคะพวกพี่เป็นผู้คนอายุ35 middle age ที่แบบ
35อะไรฉันไม่ถึง35ฉันไปบอกว่าฉัน35โกหกโกรธ
ร่างกายกอบแกบไปหมดแล้วลูก
จริงโอเค
แต่แบบสนุก ตอนทำวอล์กก็สนุกแต่ถามว่าแบบเบอร์ไหมคือเบอร์มากอะ
พี่ยื่นเรื่องเลยนะพี่แพรวเขารอพี่แพรวอนุมัติแล้วกัน
ก็เอาเป็นว่าช่วงแรกอะเป็นอย่างนั้นไปก่อน daily เนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยๆปรับตัวก่อน แล้วก็อาจจะต้องปรับการตัดปรับ pattern อะไรอย่างงี้หน่อยอย่างเงี้ย ก็ถ้าทำได้ก็ จะจัดการให้นะคะ
จะกลับมาอีก
จริงเหรอมีคนอยากดูเหรอ
ใช่โอเคไปละเจอกันใหม่
บ๊ายบาย